ก็จะมาแนะนำ ท่าบริหารกล้ามเนื้อนะคะของ ผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอาการปวดเข่านะคะ ก็อาจจะเกิดในเรื่องของสภาพของความเสื่อมของร่างกายเราที่เราใช้งานเขามานานนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าเผื่อจะบริหารอาการปวดเข่าตรงนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะทำท่าที่มัน หนักหรือว่ากระแทกมากเกินไปได้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการบริหารท่าเบาๆง่ายๆนะคะ นะคะ ก็เราจะเริ่มจากการบริหาร เข่าในท่าเหยียดตรงก่อนนะคะ นะคะท่าแรกนะคะเราก็ใช้เก้าอี้นะคะนั่งให้มีพนักพิงนะคะให้นั่งพิงไปที่พนักพิงเลยนะคะแล้วก็หัวเข่าของเราเนี่ย แนบอยู่ตรงด้านข้างของ เบาะที่นั่งตรงเก้าอี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้ยก เท้าซ้ายขึ้นมานะคะ พร้อมทั้ง กระดก ข้อเท้าขึ้นด้วยนะคะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ ค่อยๆยกลงนะคะแล้วก็สลับมาที่เท้าข้างขวานะคะ ก็ยกขึ้นแล้วก็ ดัน ข้อเท้าเราเข้านะคะนับหนึ่งถึงสิบเช่นกันนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งเซตนะคะให้ทำทั้งหมดสองเซตนะคะ เราก็จะมาเริ่มด้วยท่าสควอตนะคะโดยใช้มุมสามสิบองศานะคะไม่ต้องย่อลงไปเยอะนะคะท่าสควอตก็คือ ให้ นำเก้าอี้นะคะมาไว้นะคะสำหรับจับหน่อยนึงนะคะกันเวลาเราล้มนะคะแล้วก็แยกเท้านะคะสองข้างออกมาพอพอประมาณนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ย่อเข่าของเราลงนะคะโดยที่เข่าเนี่ย จะต้องไม่เลยกับปลายนิ้วเท้าของเรานะคะแล้วก็ให้หลังตรงนะคะ นับ หนึ่งถึงสิบนะคะ นะคะทำ ทำแบบนี้นะคะ สักประมาณสิบครั้งนะคะ ให้หลังตรงนะคะเข่าไม่ยื่นเลยกับนิ้วเท้านะคะ ทำให้ได้สิบครั้ง ช่วงทำลงไปเนี่ยนะคะก็ให้นับหนึ่งถึงสิบนะคะค้างเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะท่าต่อไปนะคะเป็นการบริหาร กล้ามเนื้อนะคะต้นขานะคะต้นขาขวานะคะ โดยที่ให้เรานะคะ แยกขาออกนิดนึงนะคะจับจับเก้าอี้ไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้เอียง เท้าขวาของเราเนี่ยนะคะเอียงเฉียงไปหน่อยนึงนะคะแล้วก็ให้ทำท่าเหมือนกับว่าเราเขี่ยลูกบอลนะนะคะ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ขาด้านซ้ายก็เช่นกันนะคะก็ให้ เอียงนะคะขาด้านซ้ายออกนะคะแล้วก็ให้ ทำเหมือนเตะลูกบอลนะคะเฉียงเฉียงนะคะก็นับไป สิบครั้งนะคะเช่นกันนะคะ ก็ลองลองทำดูนะคะท่าบริหารตรงนี้เป็นท่าบริหารง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครก็ตามที่รู้สึกว่ายังไม่สูงอายุนะคะแต่ว่ารู้สึกข้อเข่าของเราเนี่ยมันเริ่มนะคะไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะเราก็ดูแลในส่วนของกล้ามเนื้อของเข่าเราก็แล้วกันนะคะลองบริหารท่าง่ายๆอย่างนี้ดูนะคะ อย่าใช้วิธีการเดินขึ้นลงบันไดนะคะเพราะว่า ถ้าถ้าเราเจ็บข้อเข่ามากนะเราทำท่านั้นนะคะมันจะเป็นการกดแรงกระแทกนะคะจะทำให้ข้อเข่าของเราเนี่ยเสื่อมลงได้เร็วขึ้นนะคะก็ลองบริหารกันดูนะคะถ้าเผื่อกล้ามเนื้อเราเนี่ย แข็งแรงขึ้นนะคะเขาก็จะสามารถที่จะหุ้มในเรื่องของ ข้อต่อของกระดูกพวกนี้ได้นะคะก็ทำให้จะไม่เกิดอาการเจ็บนะคะ นะในคลิปต่อไปนะคะก็จะนำเสนอในเรื่องของการบริหารสำหรับผู้ที่แบบ ข้อเข่าเสื่อมนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะยืดเหยียดได้เลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาการหนักแล้วนะคะก็ไว้ชมกันในคลิปหน้านะคะ